รัฐวัฒน์จัดให้
ครับ
ก็หมายถึงว่าออกงานคู่เป็นไงบ้างใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้ได้เจอคู่กัน
วันนี้
ครับ
แล้ว
ก็อูก็ดีใจครับที่ได้เจอน้องแต่นอกจากนั้นนะคืองานนี้แบบน้องเก่งกันมากเลย
ครับ ใช่ครับ จริงน้องๆเก่งกันทุกคนเลยครับผม
ครับ ใช่
ใช่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้อง
เรียกว่าพี่ถาได้หลานๆอีกเยอะ
อย่าง
จริง
ไม่ใช่ลูกแล้วอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นหลานแหละ
<laughs> เป็นหลาน
เพราะอย่างซันต้าเองก็เคยผ่านเวทีการประกวด
ครับ
พอเห็นน้องๆเป็นยังไงบ้าง
นึกถึงวันแบบวันที่เราเคยประกวดครับผม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อยากเต้นขึ้นมาทันที
อยากเต้นขึ้นมาไม่ใช่ครับ
ครับ
<laughs> ครับรู้สึกว่าน้องๆแบบ น้องๆเก่งกันมากทุกคนเลยคือต่อให้แบบเจอแรงกดดันหรือว่าแบบความตื่นเต้นอะไรก็ตามแต่น้องทำโชว์มาได้ดีมากคือไม่รู้ว่าน้องเตรียมโชว์กันนานไหมนะแต่ว่าเก่งกันมากเลยครับ
ครับ แล้วก็ได้ยินว่าแบบคิดโชว์กันเองด้วยแล้วก็น่าชื่นชมมากครับ
ใช่
อันในฐานะรุ่นพี่พี่เพิร์ธจะบอกเลยน้องว่าคะ
ครับก็
ก็มาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันละ
แซนต้าน่ารักมาก
เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
น้องๆเขาน้องๆเขาครับ
น้อง
โอ้โห
คุณธนาพลคะบางทีคุณไม่ต้องแพ้เสียงในหัวบ่อยๆ
ตกใจหมดโอ้โห
ครับผม
ก็ได้
อาจจะแพ้เสียงในหัวบ่อยไปหน่อย เรื่องไม่เกี่ยวกัน
แล้วเขินจริงนะหูแดงเลยนะหูแดงนะ
ไม่ใช่แล้วคุณเนี่ย
ไม่ชุด คือไฟ
ไม่ไฟมันแรงใช่ไหมพี่ไฟมันแรง
มันแรง แล้วมันแดงไปหมด
เออโอ้โหมัน
ป๊อกกี้มีกด
ใช่เดียว
เอาพัดให้พี่หน่อย
พัดพี่
ครับ
หูแดงเพราะว่าอยู่กับป๊อกกี้ครับ
ใช่
แดงแดงครับ
เรารักผู้ชายไงเราก็เลยแบบ
เล่นเองเขินเอง
ใช่
เล่นเอง
อ่ะ
ครับ
เขินเองครับครับผม
อะไรยังไงล่ะ
น้องเก่งมากน้องป๊อกกี้เก่งมากแล้วก็ได้ยินว่าแบบเตรียมโชว์กันเองนะแบบแต่ละคนก็คิดว่าอนาคตไกลแน่นอนแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าบ้าน
น้องๆเก่งครับ ใช่ครับ อืม ถูกต้องครับ
GMMTV ครับมาเป็นคนไม่ปกติเหมือนกัน
ครับผม แน่ อาจจะไม่ใช่
เมื่อกี้เขาแซวบอกว่าแบบสังคมที่นี่หล่อๆ
ครับ ครับผม
ครับ
จริงปะ
จริงครับพี่ถ้าสังเกตว่าพวกพี่ๆถามผมสมัยก่อนเมื่อ
จริงครับ
5-6 ปีแล้วจะไม่ใช่
จริงครับ
ก็จริง
แบบนี้
ใช่ฮะ
ก็จริงก็ถูก
ครับ
อันนี้ใคร
อันนี้แค่หล่อ
ใครรอจะเจอใครจะเจอใคร
หลายคนมาก
ๆเพราะเมื่อกี้พี่ปอนบอกว่าพี่ปอนเป็นพี่ออฟจูม
ครับ
ครับ
พี่ออฟจุม
ออฟจูน
โอ้ยจริงก็มีผลกันหมดนะครับมันเรียกว่าเป็นรุ่นส่งรุ่นครับแล้วก็เข้ามาก็เจอแต่ละคนก็พีคๆนะ
อืมใช่ครับผม
แล้วก็เจอแบบปอนาราวิทย์อะไรอย่างนี้ก็
เออ
หนักอยู่
โดยเฉพาะพี่ดังนะครับ
ครับ ดัง
ก็
ของเซนต้าเป็นพี่ดังหล่อๆ
ครับ
ครับ
ผลเลยเหรอ
อ๋อไม่ครับมีแต่สิ่งดีๆครับผมใช่ที่เขาสอนให้ครับ
แล้วถ้าน้องโดนเพิร์ธแซนต้าหล่อๆจะเป็นยังไงคะ
โอ้ยน่ารักครับน่ารักมาก
โอ้ยน่ารักพี่จะเป็นเด็กดีที่สุดครับ
เด็กดีตั้งใจทำงานมาตรงเวลา
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่ะขออนุญาตถามแซนต้ากับพี่แบมนิดนึง
ครับ อ่า
ค่อนข้างจะเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะเพราะว่า
อ่าพี่แบมครับ
ครับ
เขาแบบ
โอ้โห
โชว์คนเดียวเลยคู่กันเลยเป็นไงบ้างคะ
ครับ อืม ดีใจครับดีใจก็เรามองพี่เขาเป็นไอดอลครับแล้วก็รู้สึกว่า พี่เขาเก่งมากแล้วพอได้มีโอกาสไปเต้นกับเขาด้วยก็รู้สึกว่าเขา friendly มากครับใช่
เราซ้อมมานานไหมกว่าจะหรือว่าปุ๊บได้เลย
คลิปเต้น TikTok ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่กับพี่แบม
กับพี่แบบ
เออเชื่อไหมครับว่า Take It Off พี่แบมต่อท่าแค่2 นาทีครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับคลิปนั้นก็พี่แบมเก่งมากเก่งมากครับ
แต่เห็นบอกว่าพี่แบมเอ็นดูมากเพราะว่าเซนต้าบาดเจ็บเป็นห่วงมาก
อ๋อใช่วันนั้นพันข้อมือไปด้วยครับ save ไว้ ใช่
พี่แบม2 นาทีพี่เพิร์ธ2 เดือน
พี่เพิร์ธ
ที่
จริงเหรอพี่เพิร์ธนี่หลายเดือนละ
หลายเดือนครับ
แปลว่าเธอต้องเต้นได้ละ
พี่
ครับไม่ยังไม่ใช่ครับ
พี่กี่เดือนก็สอนให้ได้ครับอ่า
โอ้ ย
ได้สิครับ
ครูใกล้ฉันแล้วเนาะ
กี่เดือน
รถอะไรหวานมาก
รักครูเท่าโลกเลยแบบนี้
ตายตายเออตายแล้วครูเท่าโลกเลยฝากด้วยนะครับรักครูเท่าโลกครับ
แต่ถ้าพี่บอกพี่เบงเขาสอนเขาบอกอะไรเราบ้าง
อะไรนะครับ
เขาแนะนำอะไรเราบ้าง
เขาส่วนใหญ่ก็ คุยทำความรู้จักแนะนำแบบปกติครับผมใช่แล้วก็มีแบบถามไถ่
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอเขาไหม
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกแล้วก็คิดว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เจอครับผม
อ่ะตอนนี้ซีรีส์ก็เปิดกล้องไปแล้วค่ะ
ครับ หลายเรื่องมากตอนนี้
หลายเรื่องครับ
เป็นไงคะ
โดยเฉพาะคนนี้
ในกองมันหวานขนาดไหนคะอุ้ยดู
โอ้ยผมเรียกว่า
รักครูเท่าโลก
เป็นอะไรใหม่ๆนะ
ใช่
ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น character ใหม่ๆที่ทุกคนไม่เห็นเพิร์ธแซนต้ามาก่อนเลยขนาดผมเล่นผมยังงงตัวเองอยู่เลยตอนนี้
ครับเป็น <laughs> ก็ยังไม่คุ้นชินกับตัวเอง
เฮ้ยคุณชินที่เล่นแนวนั้นนะ
ที่เล่นไปใช่ครับคือเป็นอีกขั้วหนึ่งเลยจริงๆทั้งการแต่งตัวทั้งนิสัยทั้งพื้นหลังอะไรอย่างนี้ทุกอย่างเลยครับ
ใช่ ครับ แล้วก็แซนต้าก็เป็น character ที่น้องได้ท้าทายมากกับเรื่องนี้อีกเรื่องนึง
ใช่ครับ
แล้วของพี่เพิร์ธล่ะคะ
ของผมก็สนุกมากครับ
ครับ
ที่ได้เล่นก็แต่ช่วงนี้ก็แน่นเลย7 วันก็มีแบบสกาเลต
สกาเลตด้วย
4แล้วก็รักครู3
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
สกาเลตเหรอคะเล่นเป็นอะไรนะคะ
ครับ
ผมเล่น
สับสนบุคลิกตัวละครไหมฮะต้องถ่ายพร้อมกันสองเรื่อง
ก็นิดนึงนะพี่จริงๆมันก็โอ้โหแอบงงนิดๆครับเพราะว่ามัน
ครับ อืม
character 2ตัวมันแตกต่างกันเพราะว่าช่วงเวลามันไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่
อ่ะ
แต่ไม่เป็นไรทำกันบ้าน
อีกโอกาสพิเศษหนึ่งวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะซานต้า
วันเกิดที่ผ่านมา
เออพี่อยากได้ซองบ้างจังเลยอ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่โอ้
เออ
สอง
โห
พี่อยากรู้ด้วยในซองนั้นมีอะไร
มันตายแล้วครับมันก็
พี่อยากได้ซองบ้างจังเลย
ครับ
อืม ครับ สอง
หัวมองตรงกลางเลย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ซองเลยครับก็
สอง
เป็นไงคะวันเกิด
ตายแล้วก็ จะให้พี่ก็ให้
ซองแดงก็ชื่นใจครับ
เอ้ย
เฮ้ยแต่น่ารักครับน่ารักมากคือวันนั้นเราแบบ
ครับ
ทำงานเป็นวันที่ได้พักวันเดียว
วันพักวันเดียว
ใช่ครับเรารู้สึกว่าตอน
ครับ
ไม่คิดว่าพี่เขาจะมาด้วยซ้ำตอนแรก
จริงเหรอ
ปีนี้
ก็ดีใจครับ
ถือเค้กไป4ก้อนแล้วปีนี้
จริงครับ
ครับ
เอ้ยปีหน้าเดี๋ยวจัดให้ห้า
แต่สี่ก้อนให้คนเดียวไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ให้คนพิเศษแค่คนเดียวเนี่ย
เอ
จริง
เคยจังหวะอะไรกัน
อ อ่ะพี่เพิร์ธทำไมถึงแบบให้ของขวัญเป็นนี่
ครับ จริงๆอ่ะมีเล็งไว้ก็คือจริงอยากพาน้องไปแต่งรถ
ครับ
ใช่แต่น้องรถน้องยังแต่งไม่ได้ตอนนี้แล้วก็
อืม ยังยัง
บวกกับเวลาหรือว่าอะไรเนี่ยก็เลย
อืม
ยังไม่มีโอกาสที่จะได้พาไปนะฮะก็เลยแล้วก็ไม่มีโอกาสที่ได้ไปหาซื้อของกันนะเพราะ
ครับ เออใช่
เออ
เราอยู่ด้วยกันทุกวันเลย
ใช่ครับผม
ก็ 7 วันก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่มีเวลาว่างจริง
เขาบอกว่า
ก็เลย
ครับ
เป็นของขวัญที่ซื่อมาก
ซื้อมากใช่ไหม
คือให้แบบตรงๆเลยไม่ต้องแบบว่ามาโอ๊ย
แต่อันนี้จริง
ไม่ต้องคิด
ๆแต่จริงใจดีนะครับรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่
เออ เออ
ได้รับมาแล้วดีใจมาก
ได้ใช้จริงๆ
ได้ใช้จริงๆใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะว่าของ
ได้ใช้
ใช่ครับ
ขวัญแบบวันเกิดเนี่ยสมมติถ้าเราให้แบบ
ให้ใครเลยอยากได้ใครให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็แบบใช้ได้เต็มที่
อ่ะ
ใช่ครับ
เอาไปใช้ยังคะ
ไว้
อะไรนะครับ
เอาไปใช้หรือยัง
อ๋อเก็บยังอยู่ในซองเหมือนเดิมเลยครับ
เอ
โอ้ยจะไม่เก็บทิ้งฝันหงเหรอหรือยังไง
้ย
รวมถึงดอกไม้ก็ยังอยู่ในนั้น
เอ้ย
สภาพมายังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
เอ้ย
นี่
เอาไว้บนหัวเตียงเดี๋ยวเขียนว่าพี่เพิร์ธที่สุดในหัวใจเลย
<laughs> ได้สิ
อวยพรอะไรเนาะ
ครับ
สงสารคนฝั่งนี้ก่อนโอเคอวยพรอะไรเนาะ
ครับ
หมายถึงให้อวยพรอีกรอบใช่ไหม
อวยพรมันเกิด
อืม
ก็จริงๆก็ขอให้น้องนะแบบผมพูดจริงๆครับผมทำงานกับซานต้ามามีความสุขมาก
ครับ
เราสนิทกันจริงๆเราสนิทกันเรียกว่า
ครับ ยิ่งกว่าสนิท
ยิ่งกว่าสนิทมากๆมันเป็นความสบายใจอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ที่มันไม่ใช่แค่ partner ร่วมงานแต่มันมากไปกว่านั้นแบบรักมากจริงๆครับก็อยากให้แบบต้าประสบความสำเร็จในฐานะวงอะไรก็ตามเป็นแบบจัสปาวที่ดี
เนี่ยแจสเปอร์
จัสเปอร์ครับ
เกือบไม่ทันโอ้โหรักมากครับพี่ชายครับ
ต้าจะรัก ต้าเขาจะรักพี่เพิร์ลมากขึ้นถ้าพี่เพิร์ลเรียกชื่อวงเขาถูก
ชื่อวงถูกครับ
ครับชื่อวงว่า
มันเป็น จัสปาวจัสเปอร์
แจสเปอร์
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ